สวัสดีค่ะ สบายดีเด้อจ้า สายแดกเนาะ ต้องแปลกใจบ่ได้เฮ็ดยูทูบนานเนาะพี่น้อง คิดฮอดกันบ่ พอดีสายแดกก็บ่มีกระจิตกระใจเฮ็ดเนาะ ช่วงโควิด แล้วก็พอดีป้าใหม่คนที่ทุกคนถ้าติดตามสายแดกเนาะ ก็จะเห็นว่ามีป้าใหม่นำเนาะ พอดีเพิ่นเสียเนาะพี่น้อง เสียในบ่เกี่ยวกับโควิดนะจ้า เพิ่นเป็นเส้นเลือดฝอยแตกเนาะพี่น้อง คนเฮาอยู่ดีๆ ก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเนาะ ก็เลยสายแดกก็เลยบ่มีกระจิตกระใจมาเฮ็ดวิดีโออิหยังเนาะ ช่วงนั้นเนาะพี่น้อง ก็สู้กันต่อไปเนาะ แล้วก็เพิ่งตอนนี้ก็เริ่มมาเฮ็ดยูทูบใหม่เนาะ ฝากเนื้อฝากตัวใหม่เด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็บ่ได้ไปติดตามยูทูบผู้ใดเลยเนาะ ก็ช่วงนี้ก็คือว่านั่นแหละ แล้วก็มันก็หลายอย่างหลายอย่างเนาะพี่น้อง มื้อนี้สายแดกก็มาเฮ็ดลาบเนาะ ลาบ ก้อยเนาะ ก้อยปลานิลพี่น้องเนาะ เฮามาเบิ่งกันเลยเนาะ ก็เฮ็ด พอดีได้ปลานิลมาเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เฮ็ดแกงอยู่เนาะ เดี๋ยวใส่มะเขือเทศเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีก้อยปลานิลของเฮาเนาะ จ้าพี่น้อง ปลานิลก็ได้มาตัวหนึ่งเนาะ นี่เนาะ ก็เว้าเรื่องอันน่ะ ป้าใหม่เนาะ พี่น้องได้ยินเสียงสายแดกอยู่บ่เนาะ เพราะว่าบ่ได้ใส่ไมค์พี่น้อง นี่สายแดกก็จะมาเฮ็ดก้อยเนาะพี่น้อง ก้อยปลานิล ก้อยใส่ปี หัวปลีแบบบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ตอนเฮ็ดแกงบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งพี่น้อง ยังว่าล่ะกะ มันหลายอย่างช่วงนี้สายแดกนะ สายแดกกะค้าขายออนไลน์คือเก่าเนาะพี่น้อง ปลาร้าหยังก็ยังขายอยู่ แล้วก็เฮ็ดอีกอย่างหนึ่งเนาะ เฮ็ดเกี่ยวกับตลาดมิกมาร์เก็ตพี่น้องเนาะ อยู่หลังไมค์ อยู่หลัง เขาว่าจั่งใด อยู่หลังบ้าน บ่ได้ออกข้างหน้านะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็เริ่มสิมาเฮ็ดอีกแล้ว คิดฮอดพี่น้องเนาะ แล้วพี่น้อง สายแดกก็หั่นแล้วเนาะ ชิ้นก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะ แล้วก็ใส่น้ำซุปนั่นล่ะ ที่ว่าเฮาเฮ็ดแกงเมื่อกี้ล่ะพี่น้อง ใส่กับน้ำปลาร้าเนาะ เฮ็ดสุกพี่น้อง ตอนซะเลยล่ะ เฮ็ดสุก เฮ็ดพอแบบอันนี้นิดนึงอะพี่น้อง เพราะว่าสายแดกก็บ่กล้ากินดิบปานใดเนาะ น้ำซุปใส่กับปลาร้าพี่น้อง ผู้ใดบ่กินปลาร้าก็ใส่เกลือ ใส่น้ำปลาพี่น้อง แต่นี่ถ้ามันกินปลาร้า จ้าพี่น้อง เฮากะเฮ็ดให้ปลามันสุกนิดนึงเนาะพี่น้องเนาะ นี่สายแดกก็มา มีหัวปลีเนาะพี่น้อง หัวปลีนี่กะคั้นบักนาวพี่น้อง เพราะว่าบ่ให้มันดำเนาะ นี่คั้นบักนาวเนาะ อันนี้สูตรมาจากเวียงจันทน์พี่น้อง สายแดกกินแบบอยากกินเนาะ มีแต่สมุนไพรเลย ก็มีข่าเนาะ ข่าแก่ แล้วก็พริก แล้วก็ตะไคร้ หอมแดงพี่น้อง แล้วก็มีพริกป่นเนาะ มะนาวพี่น้อง แล้วก็หอม มา เฮามาเฮ็ดกันเลยพี่น้อง สายแดกก็ใส่มือเด้อจ้า กินกับลูกสองคนเนาะ นี่ใส่หัวปลี มักหลายก็ใส่หลายพี่น้อง ทุกอย่างก็รวมกันเบิดเด้อพี่น้อง ใส่รวมกันเบิดเลยเนาะ สู้กันต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ คนอยู่ก็สู้กันต่อไป นี่ คน มันจะบ่คนอันนั้นหลาย เพราะว่าปลาเฮานี่มันก็แตกแล้วเนาะ ประมาณนี้พี่น้อง สายแดกจะใส่น้ำปลาร้าเด้พี่น้อง เพราะว่ามักไผมักมันเนาะ ผู้ใดมักอันน้ำปลาเกลือก็ใส่เนาะพี่น้อง นี่ สายแดกก็มักแบบนี้นะ แล้วก็บีบบักนาวพี่น้อง อย่างแรกเนาะ บีบบักนาวใส่ ถ้าเพิ่นลาบดิบหั่นพี่น้อง เพิ่นก้อยดิบหั่น เพิ่นก็สิบ่ไปเอาปลาไปลวนเนาะพี่น้อง เพิ่นก็สิบีบบักนาวใส่ละ เนื้อมันก็สิหมาดๆนะพี่น้อง แต่สายแดกก็อยากอยู่ แต่ว่ากินมันจั่งใดอะ มันคันกินนำหมู่ก็กินได้พี่น้อง บัดนี้กินกับลูกสาวนำเนาะ อันนี้ข้าวคั่วพี่น้อง ใส่ข้าวคั่ว ข้าวคั่วนี่ก็ต้องคั่วใหม่ๆพี่น้องจั่งหอมเนาะ แล้วก็อันนี้ชูรสพี่น้อง แล้วแต่ผู้ใดมักหลายก็ใส่หลาย ผู้ใดบ่มักชูรสก็บ่ต้องใส่เนาะพี่น้องเนาะ คนจักหน่อยพี่น้อง คนให้มันเข้ากันพี่น้อง มักเผ็ดก็ใส่ มักเผ็ดหลายก็ใส่พริกหลายเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวชิมเบิ่งพี่น้อง เอาเรื่องอันน่ะ ผู้เพิ่นเสียไปเนาะ ป้าใหม่เนาะ ผู้ใดที่แบบติดตามสายแดกอยู่ก็จะเห็นเพิ่นอยู่นำสายแดกตลอดเนาะ แซ่บพี่น้อง ยังบ่ทันได้อิหยังเลยพี่น้อง แซ่บแล้วเนาะ ประมาณนี้ เฮาก็มาใส่พริกป่นเข้าอีกพี่น้อง พริกป่นใส่เข้าไป ผู้ใดมักเผ็ดก็เอาพริกกลับเอาเนาะ บางเทื่อเด็กน้อยบ่มักเผ็ด แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย แล้วก็ใส่หอมลาบ เป็นหอมลาบว่าซั่นนั่น ต้นหอมผักชีพี่น้อง ถ้าผู้ใดมีใบเลื่อยก็ใส่ใบเลื่อยเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าสายแดกมีหยังก็ใส่ในตู้เย็น นี่พี่น้อง เลย แล้วก็มีผักสะระแหน่นำเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ เดี๋ยวเราไปจัดจานกันเลย เดี๋ยวเรามาเบิ่งแกงเฮาต่อเนาะ จ้าพี่น้อง แกงเฮาก็ได้ที่แล้ว เฮาก็ใส่มะเขือเทศลงไปพี่น้อง อันนี้แกงแบบบ้านๆ เฮาพี่น้อง เนาะ หัวปลาเด้นี่พี่น้อง ปลาตัวเดียว เฮ็ดทั้งแกงแล้วก็เฮ็ดลาบนำนี่พี่น้องเนาะ ลาบ รอฝาหม้อปิด เดี๋ยวเฮามาจัดจานกันเนาะพี่น้องเนาะ จ้าพี่น้อง แกงเฮาก็สุกแล้วเนาะ ชิมเบิ่งก่อน ก็บ่ได้ใส่หยังหลายพี่น้อง อันนี้ใส่เกลือ ใส่น้ำปลา ใส่ชูรส เปรี้ยวมะเขือเทศพี่น้อง เฮามาจัดจานกันเลยนะคะ พี่น้องจัดจานกันเลยนะจ๊ะ นี่พี่น้องเอ้ย สมอยากกินเลยพี่น้อง กินหลายๆ เลย เนาะ แล้วก็นี่พี่น้อง อันนี้สะระแหน่ พริกโรยลงไปพี่น้อง กินแบบนี้เลยได้สายแดก แล้วก็นี่มีผักพี่น้อง ผักเลยจ้ะ ก็คือผักบ้านเฮาเนาะ เพิ่นฮ้องหยัง ผักกาดซอม สะเดา พี่น้อง อันนี้จักผักอีหยังบ่ สายแดกก็บ่รู้คือกัน แต่ว่าก็กินกับลาบได้พี่น้อง เนาะ ก็เคยกินตลอด แต่ว่าจำบ่ได้ จำชื่อเพิ่นบ่ได้เนาะพี่น้อง เฮามาตักแกงกันเลยจ้ะ นี่พี่น้อง พี่น้อง แกงเฮาก็แล้วแล้วเนาะ ใส่พริกป่นเข้าไปพี่น้องนี่เนาะ ผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่พริกป่นเข้าไป บีบบักนาวใส่อีก ถ้าผู้ใดมักเปรี้ยวเนาะ นี่ก็เสร็จแล้ว ลืมหอม นี่พี่น้อง โอเคเนี่ยเนาะ มีแกงแล้วก็มีลาบพี่น้อง มีแกงมีลาบนี่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ แล้วก็มีผักจ้ะ อันนี้กินกับข้าวเหนียวเด้อจ้า โอเคจ้าพี่น้อง เดี๋ยวไปดูคลิปตอนกินข้าวเหนียวกับลาบเด้อจ้า โอเคค่ะ